แล้วนั่งอยู่หัวมุมนะฮะ ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเพื่อน แต่งตัวไม่เข้าสี ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ครับ
ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดที่กำลังทำให้เกิดข้อถกเถียงกันอย่างหนักบนโลกโซเชียลเลยนะครับกับประเด็นดราม่าการเป็นพิธีกรของอั๋นภูวนาทที่หลายๆคนบอกนะครับว่าดูไม่เป็นมืออาชีพและดูไม่ให้เกียรติกับแขกที่มาเข้าร่วมงานหรือไม่หลังจากที่ชาวเน็ตได้โพสต์คลิปของน้องแดนหรือคิมอินฮยอนน้องเล็กจากช่อง YouTube ที่มาแรงสุดๆในตอนนี้อย่างคัลแลนเฮดเบอรี่ที่มีคัลแลนและพี่จองยูทูบเบอร์หนุ่มชาวเกาหลีที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยประเด็นดราม่าในครั้งนี้ก็เริ่มมาจากการที่มีคนนำคลิปของน้องแดนที่ได้เดินทางไปเข้าร่วมงานอีเวนต์หนึ่งพร้อมกับดาราคนดังอีกหลายคนแล้วในงานครั้งนี้น้องแดนก็ได้ใส่ชุดสูทสีม่วงสะดุดตาไปจนมาถึงช่วงหนึ่งของงานที่พิธีกรได้มีการกล่าวทักทายเหล่าคนดังให้แฟนๆได้กรี๊ดก่อนขึ้นเวทีแล้วประเด็นดราม่ามันก็เกิดขึ้นเมื่อพิธีกรกล่าวทักทายน้องแดนด้วยประโยคที่ว่านั่งอยู่ตรงหัวมุมไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนเลยแต่งตัวไม่เข้าสีแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้เอานั่งอยู่ตรงนี้แล้วจากนั้นพิธีกรก็ได้มีการผายมือไปหาน้องแดนนะครับและบอกให้ทักทายแฟนๆหน่อยน้องแดนก็ได้มีการยกมือไหว้สวัสดีแฟนๆไปพิธีกรก็ได้มีการบอกอีกนะครับว่าให้ลุกขึ้นทักทายแฟนๆหน่อยแล้วก็ได้มีการพูดต่อนะครับว่านี่คือเบอร์ต้นๆของประเทศในตอนนี้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับโดยชาวเน็ตที่นำคลิปดังกล่าวออกมาโพสต์ก็ได้มีการระบุข้อความในโพสต์ด้วยนะครับว่ามีหลายคนอยากเห็นคลิปที่ MC ในงานเอ่ยถึงคนที่ถูกเชิญมางานจัดที่นั่งรวมกับศิลปินได้เดินแบบเหมือนคนอื่นๆแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่เหมือนคนอื่นๆเพียงเพราะเขาไม่มีชื่อเสียงก็เลยไม่จำเป็นต้องให้เกียรติและไม่มีมารยาทด้วยใช่ไหมงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะครับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์พิธีกรคนนี้กันอย่างหนักพร้อมกับได้มีการหานะครับว่าพิธีกรคนดังกล่าวนั้นเป็นใครก่อนที่จะมารู้ภายหลังว่าคนนั้นก็คืออั๋นภูวนาทนั่นเองถ้าไม่มีชาวเน็ตพาทัวร์ไปลงที่ IG ของคุณอั๋นภูวนาทกันอย่างหนักซึ่งถ้าหากมองอีกมุมนึงการที่คุณอั๋นทักน้องแดงแบบนั้นก็อาจจะเป็นการแซวปกติแต่อีกส่วนหนึ่งก็ได้มีการตั้งคำถามนะครับว่าเพียงเพราะเขาไม่ดังเลยไม่ต้องให้เกียรติเขาหรอในประโยคสุดท้ายก็ยังพูดอยู่เลยว่าเขาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศแต่ถ้าเขาดังขนาดนั้นทำไมพิธีกรไม่เอ่ยชื่อน้องแดนเหมือนที่เอ่ยชื่อคนอื่นๆหรือถ้าไม่รู้จักในสคริปต์ไม่ได้มีเขียนบอกไว้หรอพร้อมกับที่ทางด้านของแบรนด์แทงกิโมรีที่เลือกน้องแดนเป็น brand ambassador ก็ได้มีการออกมาบอกนะครับว่าที่น้องแดนใส่ชุดสีม่วงทางแบรนด์เป็นคนเลือกให้เองเพื่อให้แสดงถึงอัตลักษณ์ของแบรนด์ที่เป็นสีม่วงงานนี้ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับ skill การเป็นพิธีกรของอั๋นภูวนาทอีกทั้งก็ยังมีคนไปขุดคลิปประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ที่คุณอั๋นได้เคยมีดราม่ากับพี่จองและคัลแลนกับการที่เอาเรื่องค่าตัวการออกงานของทั้งคู่มาเปิดเผยจนตอนนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปโจมตีคุณอั๋นกันเยอะว่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาทเอาค่าตัวของคนอื่นมาเปิดเผยออกรายการได้ยังไงจนเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมคุณอั๋นก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางรายการ Green Morning Show ที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรร่วมกับคุณหนิงปณิตาโดยเป็นทางด้านคุณหนิงนะครับที่เปิดประเด็นมาก่อนบอกว่าตอนนี้เรื่องของพี่อั๋นเต็มฟีดเลยเลื่อนไปไหนก็เจอด้านคุณอั๋นก็ได้มีการบอกนะครับว่ารู้นิดหน่อยเพราะมีคนส่งกำลังใจมาให้คือถ้าพูดคำนี้มันอาจจะดูแรงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาในความแรงของคำนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากจริงๆคือไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรให้ราคาด้วยซ้ำนอกจากนี้คุณอั๋นก็ได้มีการพูดทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าไม่รู้สึกเลยว่าเรื่องนี้ต้องเป็นสาระงานวันนั้นในบรรดาคนดังทั้งหมดให้ซีนน้องแดนใหญ่สุดเลยนะ
แต่พี่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอันนี้ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้เลยนะเป็นเรื่องที่ไม่ควร
ก็ต้องบอกว่า
ให้ราคาด้วยซ้ำ
และล่าสุดนะครับทางด้านของคุณอั๋นก็ได้มีการออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงเรื่องนี้อีกครั้ง แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับว่าประเด็นอาจจะไม่ใช่เรื่องชื่อ แต่คำพูดที่พี่พูดกับน้องแดนมันดูไม่เหมาะสมไง จากนั้นคุณอั๋นก็ได้มีการฟาดกลับแรงเลยนะครับว่าตรงไหนหรอรักเกินรักมักจะทำลายนะ พี่จะพูดเลยว่ามีศิลปินหลายคนที่แฟนคลับรักเกิน รักจนที่สุดก็ไม่มีใครอยากทำงานด้วย นี่พี่พูดไม่ได้ขู่อะไรทั้งสิ้น แค่อยากจะบอกว่าเราอย่าเป็นคนแบบนั้นปกป้องจนเวอร์